การประยุกต์ เอ ไอ สำหรับงานธุรกิจนะครับ หรือว่า เอ ไอ for Business นะครับสำหรับสื่อนำเสนอในวันนี้นะครับ เพื่อใช้ประกอบในการเรียนการสอนนะครับ จุดประสงค์รายวิชาเนี่ยนะครับ โดยจุดประสงค์รายวิชาเนี่ยก็คือต้องการให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับหลักการทำงานของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะครับ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะครับกับธุรกิจนะตามที่ชื่อวิชาบอกนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในธุรกิจนะครับ แล้วก็จะมีเจตคติที่นิสัยที่ดีในการปฏิบัติงานด้วยความละเอียดรอบคอบ อันนี้คือจุดประสงค์รายวิชานะครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาคุยนะครับ ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ โดยปกตินะครับ วิวัฒนาการของข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจหรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะครับ จะอยู่ประมาณ ห้า วิวัฒนาการนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ระยะที่ห้านะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยตัวแทนของ ปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้นะครับ Intelligent อ่า นะครับ ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของวิวัฒนาการของปัญญาประดิษฐ์นะครับ โดยปัจจุบันนะครับ ก่อนที่เราจะจะเข้ามาคุยในแต่ละยุคเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าในในปัจจุบันในระยะที่ห้าเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ นะครับ โดยในเนื้อหาวิชานี้เนี่ยนะครับ จะพูดถึงเรื่องของการใช้คำสั่งพร้อมด้วย นะครับ ในคำอธิบายรายละเอียดรายวิชา นะครับ เกี่ยวกับคำสั่งที่เราใช้สื่อสารกับระบบ เอ ไอ นะครับ who what where when how และ why นะครับ ก็คือ ใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร แล้วก็ทำไมนะครับ นั่นคือการทำงานของ พร้อมคำสั่งในในศตวรรษนี้นะครับ ซึ่งเป็นปัจจุบันนะครับ เรามาดูกันครับ หรือการใช้ Chat จี พี ที Chat จี พี ที เนี่ยก็ถือว่าเป็น เอ ไอ Chatbot ตัวหนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องมือสร้างบทสนทนาด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะครับนะ โดย Chat จี พี ที เนี่ยนะครับ ก็ ใช้ในการโมเดลการเรียนรู้นะครับ เชิงลึกนะครับอ่าหรือที่เราใช้ Chat จี พี ที Gemini นะครับอ่าปัจจุบันก็มีให้ทดสอบใช้อยู่ Google Band นะครับอ่านะครับ หรือ Bing Chat ต่างๆ ของ Microsoft ก็จะมีนะครับ ของ Microsoft ก็จะมีตัว เอ ไอ ตัวนี้อยู่ นะครับ หลายคนคุ้นเคยนะครับ ถ้าด้านขวาของ Windows ก็จะเป็น Copilot นะครับ ทีนี้เราก็กลับมาว่าและปัญญาประดิษฐ์เนี่ยคืออะไร นะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับก็หมายถึงการทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ สามารถคิดหาเหตุผลได้ นะครับเรียนรู้ได้ทำงานเสมือนสมองมนุษย์นะครับ ถ้าหมายถึงวิชาเนี่ยก็จะหมายถึงศาสตร์แขนงหนึ่งครับของวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับที่ต้องการ ประดิษฐ์เครื่องจักรเช่นคอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์หรือบอทนะครับให้สามารถคิดและมีพฤติกรรมเลียนแบบมนุษย์ในกระบวนการตัดสินใจแก้ปัญหาได้ อาจจะต้องมีการวินิจฉัยนะครับหรือหาเหตุผลในการนำความรู้นั้นมาเก็บก่อนการประมวลผลนะครับพวกนี้ คือคำจำกัดความนะครับที่เราจะพูดถึงคำว่า เอ ไอ นะครับ ลักษณะของ เอ ไอ นะครับก็คือเขามีลักษณะอะไรบ้างครับคือหนึ่งเขาเรียนรู้ได้ทำความเข้าใจในประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเขาทำความเข้าใจกับข้อความที่มีความคลุมเครือหรือมีความขัดแย้งกันได้นะครับ เขามีความสามารถในการตอบสนองที่รวดเร็วและถูกต้องต่อสถานการณ์ใหม่ๆสามารถใช้เหตุผลได้นะครับเพื่อแก้ปัญหานะครับหรือการแก้ปัญหาเป็นที่เป็นตรรกะนะครับเพื่อให้ได้คำแนะนำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับลักษณะของความสามารถ เอ ไอ เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่ข้อ นะครับจะมีอยู่ประมาณสี่ข้อเป็นหลักนะครับแต่ สิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยนะครับในยุคศตวรรษล่าสุดเนี่ยคือสามารถจัดการสถานการณ์ที่มีความยุ่งยากได้ นะครับก็คือการแก้ปัญหาได้ใช้หุ่นยนต์ในการแก้ปัญหามีความเข้าใจวินิจฉัยสรุปย่อยมีเหตุผล นะครับแล้วก็สามารถประยุกต์การแก้ปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู จากภาพเนี่ยเห็นไหมครับ เอ ไอ อันหนึ่งก็คือ Big เอ่อ Bing เอ ไอ นะครับเพื่อนคู่คิดช่วยค้นหาข้อความสร้างรูปภาพอันนี้แหละครับที่จะเป็น เอ ไอ ที่จะสื่อถึงความหมายของวิชานี้ได้อันหนึ่งนะครับโดยการใช้ prompt นะครับนะแล้วก็ผ่านดูเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ เนื้อหาวันนี้ที่พูดมาทั้งหมดเบื้องต้นนะครับจะเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับของวิชานี้นะครับสำหรับ เอ ไอ ครับ